สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ แหมแอดก็มาตามฝันคุณยายนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวไม่ถ่ายเพื่อน เอฟ ซี บางท่านก็จะว่าเอานะครับ ก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยนิดนึงนะครับ ช่วงนี้แอดเดินทางไป ร่วมสร้างห้องน้ำที่โรงเรียนนะครับ ก็เลย ขี่รถตากฝนนะครับ เสียงก็จะแหบๆนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ ก็ ก็ถือว่ามาเก็บข้อมูลความฝันแล้วกันนะครับ มีความฝันของตาสะนะครับ แกก็ฝันว่ารถหายนะครับ พอดีไปแล้วแกก็ ไป ขายผ้าที่บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาไปสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานเพลงนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ เป็นเพลงวันแม่เนาะ ส่วนแอดก็ยังร้องไม่ผ่านนะครับ และมีอีก หลายเพลงนะครับ ที่ทยอยทยอยออกกันนะครับ ช่วงวันแม่นะครับ เอาละครับ ก็ เรามาเข้าความฝันของคุณยายกันเลยนะครับ ก็คุณยายฝันว่า ตัวเอง ไปไหนไม่รู้นะครับ เหมือนแกกำลังหนีอะไรสักอย่างนะครับ พอแกหนีหนีมาได้นะครับ แกก็ ไปเจอคนขับรถไถเนาะ น่าจะเป็นรถไถที่เขาลากเอ่อเทรลเลอร์อย่างเงี้ยนะครับเนาะ ทีแรกแกก็คิดว่าเป็นคนชื่อ ชื่อตาเทียนนะครับ คือเป็นคนรู้จักนะครับ เป็นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อตาเทียน แกก็ขึ้นรถไถมานะครับ แล้วก็นั่งรถไถมากับเขา พอมาถึงหน้าปราสาทนะครับ ผู้ชายที่ชื่อตาเทียนนี่เขาก็ ก็บอกว่า ไทย เอ่อรถไถก็ถูกเขาว่าอย่างเงี้ยนะ รถไถก็ถูก ไถก็ถูก ไถก็ถูกนะครับ แล้วเขาก็บอกตัวเลขนะครับ แล้วเขาก็บอกเลขว่า หนึ่งสามหนึ่งนะครับ อ่า ก็ นั่นก็คือความฝันแรกเนาะ และเมื่อคืนนี้คุณยายก็ฝันย้ำเห็น เอ่อ พระ อาจารย์รูปหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นครูบาอาจารย์ที่วัดนะครับ ท่านก็เป็นผู้ดูแล เงินและก็บัญชีสร้างโบสถ์ทั้งหมดนะครับ แกฝันว่า พระอาจารย์มาบิณฑบาตเนาะ ก็มาบิณฑบาตแล้ว เหมือนประมาณว่าคุณยายจะใส่นะครับ คุณยายก็มีขันอยู่ใบหนึ่งนะครับ ในขันในขันไม่มีข้าวนะ แกบอกมองไปก็เห็นเลขในขันนี่แหละ เออแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าให้ยกขึ้นให้ยกขึ้นนะ ให้ยกขันขึ้นยกขึ้นนะครับเหมือน <laughs> เหมือนจะให้อธิษฐานอะไรหรือเปล่านะครับ พอมองไปในขันก็ไม่มีข้าวแต่เป็นกระดาษนะครับ ในกระดาษนั้นก็เป็นเลขเดิมนะครับ ก็คือคือเลข หนึ่งสามหนึ่งนะครับ เป็นเลขเดิมนะครับ แกก็เลย คุณยายบอกนั่งคิดจนเช้านะครับเอ๊ะว่าเลขจะมาหรือเปล่านะครับ อ๋อแล้วในฝันนะครับคุณยายก็ถามว่าพระอาจารย์จะนิมนต์ไปถึงไหนเนาะ ท่านก็จะบอกว่าจะเดินไปถึงบ้านเลขที่สิบเก้านะครับ ก็ วันนี้ความฝันคุณยายก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ไม่รู้จะไปตรงใจที่ไหนหรือเปล่านะครับ ยังไงเพื่อน เอฟ ซี ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูเนาะ ก็เอาละครับก็น่าจะมีแค่นี้นะครับเนาะก็คือเลข ฝัน ที่มีคนเขาน่าจะจำแรงนะเป็นตะเทียนแล้วก็ ไม่ไม่รู้เป็นเจ้าที่ปราสาทหรือเปล่านะครับเนาะ ก็ บอกว่าไทยถูก รถไถนะครับ ไถก็ถูก รถไถถูกนะครับหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็ เห็นเลขในขันนะครับเป็นกระดาษ ก็หนึ่งสามหนึ่งเลขเดิมนะครับ ส่วนพระอาจารย์บอกว่าจะ นิมนต์เดินไปที่บ้านเลขที่สิบเก้านะครับก็ ก็น่าจะแค่นี้แหละครับความฝันคุณยายนะครับ ก็ยังไงก็อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์โค้งสุดท้ายด้วยกันนะครับ เอาวันนี้คงต้องจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ